โอเคครับมาต่อ EP ที่2นะครับ วิธีใส่ข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้ นี่จะเป็นชาร์ปอบนะครับยี่ห้อ AE มาต่อกันเลยนะครับ EP ที่2ประกอบเครื่องของ610นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นกันรูนนะครับ วิธีการใส่นะครับจะมีช่องน้ำมันกับไม่มีช่องน้ำมันนะครับช่องน้ำมันจะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ โอเค สูบลงมานี้ก็ได้ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ แกะร่องชาร์ปก่อนแกะถุง โอเคนะครับ ทำการหยอดน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ช้าๆนะครับ นี่ หยอดน้ำมัน ตัวนี้จะเป็นรูน้ำมันนะครับนี่ครับตรงที่ กาน้ำมันชี้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเห็นรูนะครับอย่างนี้ครับ จะเป็นรูน้ำมัน เข้ามาเลี้ยง ตัวนี้นะครับ เราลิ้นแล้วก็ตัวเข้าเหวี่ยงนะครับ น้ำมันจะเข้ารูนี้นะครับ นี่ครับตัวปั๊มน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการฉีดหมุนเวียน หล่อลื่นข้อนะครับนี่ครับตามรูน้ำมันนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนฝาสูบนะครับ ผ่านตรงเราลิ้นนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับชาร์ปกันรูนนะครับ สังเกตให้ดีนะครับเวลาใส่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นกันรูนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น ชาร์ปอบนะครับชาร์ปอบเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นกันรูนอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ นี่ครับ จะมีช่องน้ำมันนะครับให้ใส่ ลงด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะใส่กระรูนให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับใส่อย่างนี้นะครับ มันจะมีช่องน้ำมันนะครับ นี่ครับใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ตัวประกับนะครับ นี่ครับผมหยอดน้ำมันเข้าไปแล้วนะ ใส่ไปเลย อย่างนี้ครับ ใส่ง่ายๆครับ แล้วก็ดู ช่องน้ำมันนะครับ นี่ครับ อย่าไปปิดทางน้ำมันนะครับอย่าใส่ผิดข้างนะครับอย่าเอาตัวนี้ใส่ข้างล่างนะครับ เพราะมันจะปิดทางน้ำมันแล้วก็ พอละลายก็เจ๊งนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ถ้านึกอยากจะทำเองนะครับ ท่านใดที่เป็นช่างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ท่านใดที่ได้ดูแล้วก็เลื่อนผ่านได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ท่านใดที่ยังไม่อยู่ ก็ติดตามดูนะครับ รับชมนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ใส่นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ตามร่องนะครับ โอเค จบแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวประกับนะครับ นี่ครับตัวที่เหลือจะเป็นตัวประกับนะครับ แล้วก็ใส่ตัวประกับเลยนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้นะครับนี่ครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ซูมใกล้ๆก็ได้ช่าง นี่ใส่อย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็วางไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกันรูนนะครับ โอเค แล้วก็ใส่อย่างนี้ครับกันรูน นี่ครับ โอเคนะครับก็วางไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ไม่ได้ขึ้นแท่นนะครับผมจะ สอนวิธีแบบบ้านๆนะครับวางนอนเครื่อง นะครับ ปกติผมจะขึ้นแท่นนะครับ ท่านใดที่ไม่มีแท่นก็ดู อย่างนี้ครับ ปกติผมจะเอาขึ้นแท่นนะครับ เพราะมันจะหมุนสะดวกสบายง่ายกว่านะครับ การหมุนเครื่องนะครับ แต่ผมจะมาสอนวิธีแบบบ้านๆนะครับ ท่านใดนึกอยากจะทำเองนะครับ นี่ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ โอเคจบนะครับ แล้วก็ทำการ หยอดน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ หยอดพอประมาณนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่หัวเชื้อก็ได้นะครับหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับขออนุญาตยกข้อเหวี่ยงนะครับตากล้อง ตบ โอเคนะครับแล้วก็ทำการหยอดน้ำมันก่อนนะครับมาต่อกันเลย นี่ครับ หยอดน้ำมันตามข้อก่อนนะครับ โอเคแล้วก็หมุนดูนะครับตัวนี้ มันจะได้ลื่นไหมโอเค นี่ครับ ถ่ายดูใกล้หน่อยช่างตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ทำการใส่ประกับนะครับ หยอดน้ำมันอีกรอบก็ได้นะครับ เพื่อชาร์ปมันจะได้ลื่นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับใส่หัวเชื้อน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นประกับ ตัวที่หนึ่งนะครับ สังเกตสอนนะครับตัวนี้ นี่ครับ มันจะเขียนว่ามาร์กหนึ่งนะครับ ครับ ให้สังเกต ตัวร่องชาร์ปนะครับตัวนี้ มันจะล็อกนะครับตัวล็อกจะอยู่ด้านเดียวกันนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงๆนะครับ นี่ เพราะนะเขาทำมาเฉพาะนะครับ ฟิตพอดีเลยตัวน็อตนี่ฟิตพอดี ใส่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยกับตัวที่สอง ตัวนี้ ตัวนี้ไป แล้วหันไปทางเดียวกัน สังเกตวงศร ปึ๊บ น็อตก็จะเป็นน็อตเบอร์23 24น่าจะเป็น23ครึ่งนะครับตัวนี้ เป็นน็อตเบอร์ครึ่ง24นี่หลวมไปนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ตามด้วย ตัวไหนเอ่ยตัวที่3จะเป็นกระลูนนะครับตัวนี้ตัวที่3นะครับ หยอดน้ำมันก่อนนะครับตัวกระลูน เพราะตัวด้านข้างเขาจะมีกันสายนะครับ นี่ครับสังเกตดู แล้วก็เหมือนเดิมนะครับตามร่อง แล้วก็สังเกตสอนเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นกระลูน ใส่นะ โอเคนะครับ โอเคแล้วก็ตัวที่4นะครับ ทั้งหมดจะมี5ตัวนะครับ สำหรับประกับ อบก้านนะครับอบตัวอบนะครับตัวข้อ นี่ครับตัวที่4ให้ดู สอนเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ นี่ครับ ให้ยกขึ้นนะครับ ถ้าน็อตมันแน่นก็ยกขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็หมุนอย่างนี้ครับ เพราะมันจะทำเฉพาะฟิตเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่5นะครับ ตัวที่5นะครับ นี่ครับสังเกตสอนเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ แล้วก็ลองชาร์ปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยอดน้ำมันอีกนะครับ โอเค ก็ใส่ไปเลย นี่ครับ ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็หมุนน็อตนะครับ นี่ครับ มาผมจะไล่ตัวกลางก่อนนะครับกระลูน เพราะตัวกลางต้องลงก่อนเพื่อนนะครับ นี่ครับ ขันตรงกันข้ามนะครับ ปกติผมจะใช้บล็อกลมนะครับแต่มันเร็วเกินนะครับผมต้องเลยทำ ช้าให้ดูนะครับนี่ครับ บล็อกลมไล่ก่อนแล้วก็ตามด้วยปอนนะครับ นี่ครับ ขันให้พอตึงมือก่อนนะครับ นี่ครับ นั่นยัง ขันให้พอตึงมือก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการกระแทกหน่อยนึงครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนดูนะครับ มันจะลื่นไหมครับ ยังไม่ตั้งเลยตั้งป่อนนะครับ โอเคแล้วก็ทำการ ขันปอนนะครับ ผมจะเอาตัวกลางลงก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งไปที่120นะครับ120ปอนด์นะครับ มาตรฐานเลยนะครับ กลัวกันขายนะครับประมาณ20ปอนด์นะครับ ประมาณ120ปอนด์ขอไปครับ120ปอนด์นะครับ เอาแต่ตัวหลังตัวหน้าไม่เอา120ปอนด์นะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูนะครับ120นี่ครับ ประมาณ125ก็ได้นะครับ พอเกลียวมันอาจจะหลวม120 125ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ครับ ตัวนี้เป็นงานละเอียดนะครับเราต้องเคาะลงไปแล้วก็หมุนดูนะครับเช็คไปเรื่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าขันครั้งเดียวจบนะครับ นี่ครับ แล้วก็เคาะ ดูอีกรอบนะครับ ให้ชาร์ปมันเข้าที่นะครับ แล้วก็หมุนดูรอบ แน่นไหมแน่นครับ กำลังจะฟิตนะครับ โอเคคล่องตัวนะครับ แล้วก็ทำการ นี่ครับ120นะครับ โอเคไหมครับ นี่ครับเอาตัวกลางลงก่อนนะครับ โอเคนะครับ เสียงดังแป๊กๆแสดงว่าตัดนะครับ โอเค แล้วก็ไล่ ตรงขอบนะครับ โอเค แล้วก็ หัวท้ายนะครับไล่ โอเค เคาะเหมือนเดิมนะครับกระแทก โอเคแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็ เช็คอีกรอบนะครับ นี่ครับ ประมาณ125นะครับ โอเค โอเคนะครับ เสียงตัดนะครับเมื่อกี้ นะครับจบนะครับตัวสุดท้าย โอเค เรียบร้อยทำการเคาะอีกแล้ว ก็หมุนดูนะครับ นี่ครับ ผ่านนะครับโอเคแล้วก็มาใส่ตัวลูกสูบแหวนก้านนะครับ โอเคนะครับ